อีโคคาร์ราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมกับ TOYOTA Yaris Ativ นะครับ 1.2 รุ่น Mid คันนี้นะครับบอกได้เลยว่าโคตรถูกนะครับแล้วราคาสุดคุ้มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมราคาโคตรเบาไม่ถึง 400,000 เลยนะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ 38,000 โลนะครับผมใครหารถอีโคคาร์ใช้ไว้เป็นรถคันแรกนะครับขับขี่ในเมืองเดินทางต่างจังหวัดได้ก็ดีนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับติดตามดูต่อในคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมแล้วเช่นเคยนะกับฟีมเพชรยนต์รถมือ2คุณภาพดีนึกถึงรถมือ2ดีๆก็ต้องนึกถึงฟีมเพชรยนต์นะครับวันนี้มาอยู่ผมในช่องยาริสมือ2นะครับช่องนี้ก็จะมีแต่ยาริสล้วนๆเลยนะครับยาริสวีออสบ้างสลับกันไปนะครับผมแต่จะเป็นรถอีโคคาร์ขับขี่ในเมืองนะครับใช้งานคล่องแคล่วว่องไวแน่นอนนะครับมีแต่ยาริสล้วนเลยนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับหารถรุ่นอื่นอยู่ผมก็มีช่องอื่นอีกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องรถกระบะรถครอบครัวผมก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับแต่วันนี้พามานะครับชมรถอีโคคาร์ราคาประหยัดอีกหนึ่งรุ่นสักหน่อยดีกว่านะครับผมกับที่อยู่ตรงหน้าพี่ตรงนี้นะครับ Yaris Ativ 1.2 รุ่น Mid นะครับปี 2020 สีบรอนซ์เงินโคตรสวยเลยนะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับ4ประตูนะประหยัดน้ำมันนะคันนี้บอกได้เลยว่าขับขี่ในเมืองเนี่ยโอ้โห ประหยัดสุดๆนะครับบอกได้เลยว่า คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปทุกบาทแน่นอนนะฮะฟรีดาวน์คันนี้จัดเต็มได้เลยนะครับผ่อนอยู่เพียงแค่นะครับผมเดือนละ 6,000 นะครับ400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ พี่ๆที่เงินเดือน 12,000 13,000 เนี่ยออกรถได้คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับผมใครที่หารถอีโคคาร์นะครับผมประหยัดน้ำมันอยู่แล้วก็นะครับ คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สุดๆแน่นอนนะฮะ ใครที่ชอบนะ ตามไปดูในต่อในคลิปนี้ให้จบนะครับผมบอกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าราคาเต็มเขาอยู่เพียงแค่ 379,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 คันนี้นะครับมาเอาไปได้เลยเนี่ย เลขไมล์นะครับน้อยมากคันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 38,000 โลเท่านั้นนะครับผมมาถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับรถอีโคคาร์ใช้ในเมืองเนาะนะฮะพี่ผู้หญิงเนี่ยขับได้พี่ผู้ชายขับดีผมบอกได้เลยนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยโอ้โหได้มาแล้วนะครับไม่มีการชนนะครับริ้วรอยการบุบการแตกสลายใดๆทั้งสิ้น ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์หมดเลยนะครับผมเป็นขออภัยเป็นฮาโลเจนเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนข้อดีของหลอดฮาโลเจนคืออะไรรู้ไหมนะครับผม service maintenance ง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับหลอดไฟเสียเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับซื้อใหม่ได้เลยนะครับไม่แพงด้วยราคาอะไหล่ไม่แพงนะครับ ด้านข้างตัว body เนี่ยแก้มกับตัวกันชนเนี่ยนะฮะ แน่นๆแบบนี้นะครับรอยต่อรถแน่นๆแบบนี้เลยล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับขอบ15แม็กเดิมนะครับแบบนี้นะ ระบบเบรกด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ ABS นะครับ EBD BA มีให้ครบนะครับแม็กนะครับ ยางนะครับขออภัยนะฮะยางเป็นยางปี 2022 นะครับยางดันลอปเดิมแท้นะฮะเอา นี่ยางดันลอปแท้นะ ซุ้มล้อโป่งล้อนะครับโช้คอัพต่างๆมาร์คสีเดิมโรงงานเนี่ยอยู่ครบมีให้เห็นนะฮะ สวยมากนะครับดอกใช้ได้ยาวๆนะฮะ ฝาโปร่งเดิมแท้นะครับคิ้วสันเหลี่ยมตัวฝาโปร่งเนี่ยคมๆเลยนะครับพี่ๆดูได้จากแสงสะท้อน นะครับทะเบียนนี้เลย1ขอไข่กอไก่นะครับ3896นะกรุงเทพมหานครนะครับเอาไปเลยนะครับ กระจังหน้าเนี่ยไร้รอยขีดข่วนเลยนะครับไร้รอยการชนแน่นอนนะฮะคันนี้ สวยนะครับ แท้เดิมด้วยและคันนี้พิเศษนะฮะ เนี่ยสีบางๆแบบนี้ทั้งคันนะครับ คิ้วสันเหลี่ยมตัวรถคมๆนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยไม่มีแตกไม่มีร้าวพี่ๆดูนะนี่ผมเปิดไฟไว้นะหน้ารถนะครับ นี่นะครับโคมไฟเดิมแท้จากโตโยต้านะฮะกันชนกับแก้มเนี่ยแนบสนิทกันสองข้างซ้ายฝางซ้ายขวาโอ้ยซ้ายฝางอะไรล่ะนะฮะ สองข้างซ้ายฝาเลยนะฮะ เสียงบางๆแบบนี้นะครับแล้วรอยต่อรถแนบสนิทนะ ไม่มีริ้วรอยการชนแล้วสีเท่ากันด้วยนะครับเนี่ยสีเท่ากันเลยนะฮะ อันนี้ผมมาจอดแบบที่มีไฟแสงสว่างเยอะๆแล้วเนาะนะฮะจะได้เห็นสีแบบชัดเจนด้วยนะฮะซุ้มล้อโป่งล้อฝั่งนี้ก็โอเคเรียบเนียนนะครับเดี๋ยวให้มาดูด้านข้างตัวรถกันสักหน่อยดีกว่านะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เล็กมากนะฮะกับ อีโคคาร์แบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นตัวยาริสเนี่ยจะสั้นนะแต่ถ้าเป็น Ativ เนี่ย โครงสร้างเขาเนี่ยเท่า Vios เลยนะครับเพราะเขาดัดแปลงมาจาก Vios นะโครงสร้างใช้แบบเดียวกันครับกระจกเนี่ยเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะสีดำแบบนี้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้านะนี่มีตาปั๊มโลโก้โตโยต้า ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับฟิล์ม60นะครับรอบคันเลย มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจเป็นแบบไขเสียบเนาะคันนี้กันทรงกันสาดเขาติดมาให้พร้อมแล้วนะครับกันสาดเดิมแท้จากโตโยต้านะ ภายในเนี่ยจะได้เป็นสีดำนะครับด้านบนก็จะเป็นสีเบจเนาะสำหรับ Ativ รุ่นปี 2020 นะครับเบาะผ้านะครับตึงๆแบบนี้ไม่มีขาดนะครับเดินด้ายสีน้ำเงิน ลวดลายสวยงามนะดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับผม ฝาประตูเนี่ยบุผ้ามาอย่างดีนะครับสีดำ นิ่มๆนะครับที่วางแขนวางศอกนะฮะ น็อตเสา A นี่ที่สิ่งสำคัญเลยที่พี่ๆต้องดูนะครับ น็อตเสา A เวลาซื้อรถมือสองเนาะน็อตเสา A เนี่ยสีต้องเดียวกันกับโครงสร้างตัวรถนะครับผม บันไดนี่ครับทางขึ้นลงฝั่งคนนั่งข้างนะครับเรียบเนียนสวยเลยนะครับดูได้เลยคมคิ้วสันเหลี่ยมคมๆนะฮะแล้วก็น็อตนะครับเสา B ลามเราดูไล่กันมาเลยนะทีละจุดเลยไปกันช้าๆนะครับ สีเดียวกันกับตัวโครงสร้าง ไม่เคยขยับขันไขนะครับ ไม่เคยถอดออกนะครับบานประตูไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยโดนชนนะครับผมแผ่นเพจตรงนี้เลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมเนี่ยต้องตรงกันกับในเล่มนะอันนี้ตรงกันแน่นอนนะครับผมเดิมแท้จากโตโยต้านะฮะ น็อตเสาบีไม่เคยขยับขันไขนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คกระดูกงูนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดู กระดูกงูตรงนี้เม็ดอาร์คตรงนี้รอย spot ตรงนี้ชัดเจนนะฮะ รอย spot เม็ดอาร์คนะครับชัดเจนนะฮะ เป็นเรียงกลมสวยเลยนะครับไม่มีการเอาใช้ตะเกียบจิ้มมาอันนี้โครงสร้างสำคัญที่ควรจะดูเลยนะครับในการซื้อรถมือสองเนาะนะฮะ ภายในสีดำเดี๋ยวผมไปไล่อีกทีนะครับผมขออนุญาตพาไปชมภายนอกก่อนละกันนะ กระจกเนี่ยแท้เดิมโตโยต้าหมดนะนี่กระจกแท้เดิมโตโยต้าหมด4บาน5บานเลยนะครับผมนี่ฝาประตูด้านหลังเนี่ยเขาก็ ตรงที่วางแขนพักศอกด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเนาะจะไม่ใช่ บุผ้ามาเหมือนด้านหน้านะครับ ลำโพงเขามีให้หมดนะครับบันไดเหยียบข้างขึ้นเนี่ยคิ้วสันเหลี่ยมคมๆแบบนี้สีเสมอกันเรียบเนียนเลยนะครับพี่ๆดู ไล่กันมาเลยตามมือกรประตูทุกอย่างทุกอย่างปกติหมดนะครับ สำคัญอีกหนึ่งจุดที่ควรจะดูนะครับ พี่ๆเห็นอะไรไหมนะฮะ รอยคีบ robot นะครับผมรอยคีบ robot เนี่ยต้องมีนะเวลาหุ่นยนต์ robot นะครับผมจากโรงงานเนาะคีบโครงตัวเครื่องเนี่ยไปจุ่มสีจะทิ้งรอยคีบนี้ไว้นะครับผมทำให้มันเกิดเป็นรอยคีบตรงนี้นะครับ อันนี้เดิมแท้โรงงานต้องมีนะนี่รอยคีบเห็นไหม เนี่ยนะฮะสีมันจะเป็นรอยมือหุ่นยนต์นะครับจับ นะครับอันนี้สมควรดูนะฮะ ซื้อกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผมนะครับผมก็ต้องควรจะดูนะฮะแต่ถ้าซื้อกับผมเนี่ยผมดูให้หมดแล้วในคลิปเนี่ย ดูให้หมดเลยนะครับแกะแบบละเอียดเลยนะครับเม็ดต่อเม็ดเลยนะฮะ ไว้ใจได้นะครับปลอดภัยแน่นอนซื้อรถกับผมนะครับผมรับประกันได้เลยว่ารถจะไม่มีการชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนด้านหลังเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำ เอ้ยเบาะขออภัยเบาะผ้าสีดำรับรองคาร์ซีทนะครับสายลงสายรัดมีให้ครบนะครับแอร์แบ็กให้แน่นๆนะ ด้านหลังภายในดำหมดเลยนะฮะ ล้อหลังนะครับจะได้เป็นดรัมเบรกเนาะนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อเรียบเนียนรอยต่อรถกันชนด้านหลัง เสียงแน่นๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ไฟท้ายเนี่ยเดิมแท้นะครับผมจากโตโยต้านี่ ไฟลาย guiding ที่เป็นเส้น LED แบบนี้โคตรสวยนะครับ สวยมากนะแล้วก็ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวใดๆด้วยนะฮะ คมแท้เลยนะครับไฟทับทิมไฟด่างทับทิมเอยนะครับผม ต่างๆทุกอย่างเนี่ยเดิมแท้หมดนะ มีกล้องถอยให้นะฮะ ไล่ฝ้าด้านหลังไฟเบรกดวงที่3เนี่ยเดิมแท้นี่ ไล่ฝ้าปั๊มโตโยต้ามานะฮะ ผมขออนุญาตเปิดฝาท้ายนิดนึง ฝาท้ายนะครับผมเดิมแท้เก็บสัมภาระได้เยอะมากนะ กระเป๋าเดินทางผมคิดได้น่าจะประมาณ 3 ใบเลย 3 ใบใหญ่ๆเลยนะฮะถาดรองโตโยต้าเดิมแท้นะครับ ชุดปะชุดซ่อมมีให้นะฮะ มีให้นะ ยาริสเนี่ยเขาจะไม่ให้ล้ออะไหล่มาแล้วเนาะสำหรับ Ativ นะเขาจะเป็นชุดปะชุดซ่อมแทนนะครับผมนี่ นะครับด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับ สิ่งที่ควรดูน็อตยึดฝาท้าย นี่ น็อตไม่เคยขยันไม่เคยขยับเลยนะครับ ไม่เคยขันไขนะ ไฟเดิมแท้สแตนเล่นะครับผม ของสแตนเล่เท่านั้นนะครับผมโตโยต้าเนาะ ซีลด้านข้างเนี่ยนิ่มๆนะครับ น็อตไม่เคยขยับขันไขเลยนะฮะนี่ สีเดียวกันกับตัวโครงสร้างฝาท้ายเลยนะฮะ ต่างๆทุกอย่างนะครับ เดิมแท้หมดเลยด้านหลังเนาะ ก็จะประมาณนี้รายละเอียดด้านหลัง ไฟส่องป้ายทะเบียนเนี่ย มีให้ครบนะฮะนี่สวยงามมากมองคืนเนี่ยสวยเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย เรียกได้ว่าสไตล์โมเดิร์นเรียบหรูดูแพงนะฮะ ใครที่ชอบใครที่สนใจเนี่ย ติดต่อมาหาผมได้เลยนะ 0648436587 นะครับ แล้วเลขไมล์เพียงแค่ 38,000ด้วยพี่นะฮะ สีบางๆแบบนี้รอบคันนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ พี่ๆรีบเลยนะฮะ ก่อนที่จะมีคนจับคนจองไปนะครับผม นี่ฝาประตูดำนะฮะ เดิมแท้นะครับ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะครับ ไล่กันมาดูเลยนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ กลมสวยมากนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยเรียงกันสวยเลยนะฮะ สวยงามนะ แล้วก็ดูสองฝั่งนะ รอยคีบ robot เนี่ยเขาจะมีสองฝั่ง นะฮะ เนี่ยรอยคีบ robot ตรงนี้นะฮะ สีมันจะ หายไปเนาะช่วงหนึ่ง นะครับ มันจะเห็นเป็นรอยคีบเนาะนี่ ต้องมีสองฝั่งนะ ไม่ได้ดูฝั่งเดียวนะ ต้องดูสองฝั่งเลยนะครับสำหรับด้านหลังโครงเครื่องนะฮะผม ก็ต้องดูทั้งหมดนะฮะ นี่เลยแล้วก็กระจกเดิมแท้โตโยต้าเช่นเดียว เช่นเดิมนะฮะด้านหน้าฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งข้างคนขับเนี่ยครับบุหนังมานะ แบบนี้แน่นๆนะ กระจกปรับพับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะครับล็อกรถแล้วกระจกมีให้ปรับหูช้างมีให้นะครับ น็อตเสา A ไม่เคยขยับขันไขเลยนะครับ บันไดขึ้นทางขึ้นลงเนี่ย ใสๆเรียบเนียนเลยนะฮะ พี่ๆดูได้นะ น็อตเสา B ไม่เคยขยับขันไขนะครับ ผมสีเดียวกับตัว body นะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ กลอนประตูนะครับน็อตสีเดียวกันเลยนะ สวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เอามาอยู่กับด้านหน้าตัวรถนะครับผม ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมมีแอร์แบ็กให้ 7 ใบนะ มีให้เยอะสุดแล้วนะครับสำหรับรถ Eco Car นะ Toyota นะ ความปลอดภัยนี่เขาให้มาที่ 1 เลยผมบอกให้นะครับผมพวงมาลัยก็ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบามากนะพวงมาลัยนี้มีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะครับ ปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเปลี่ยนโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ มีให้นะครับ หน้าจอนะครับ TFT นะ บอกฐานะทุกอย่างนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ 38,163 กิโลเมตรนะครับ ใครออกรถกับผมจองกับผมวันนี้นะ ผมแถมบัตรเติมน้ำมันให้ด้วยนะครับ ผม เอาไปขี่กันเต็มถังเลยนะฮะ แล้วก็พิเศษตรงไหนรู้ไหมคันนี้นะครับพี่ๆนะ คันนี้จริงๆอ่ะมันไม่มีกล้องบันทึกหน้าจอแบบนี้นะ กล้องบันทึกหน้าจอแบบนี้คือกล้องที่ตัวไฮมีเท่านั้นนะครับผม แต่คันนี้เจ้าของเดิมเขาซื้อมานะครับแพ็กเกจเพิ่มเติมมาก็คือกล้องบันทึกหน้าจอจากศูนย์ กล้องตัวนี้เบิกใหม่ 5,000 นะครับ อยู่ที่ศูนย์นะ 5,000 นี่จะเป็นกล้องบันทึกหน้าจอแบบนี้นะครับ ไว้บันทึกภาพการเกิดอุบัติเหตุนะครับเผื่อ นะครับ มีอุบัติเหตุใดๆร้ายแรงก็จะมีภาพประกอบแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยใช้งานได้ยาวๆนะครับ กล้องแบบนี้ นะ ความปลอดภัย save ไว้ดีกว่านะครับ ผมบอกให้ มีเหลือดีกว่าขาดนะฮะ คอนโซลตรงกลางเนี่ยตกแต่งมาได้สวยมากนะครับ จอกลางนะครับ เชื่อมต่อ Smart Device Link หรือว่าโทรศัพท์นั่นเองนะครับ หน้าจอโทรศัพท์ AM FM เล่นได้ Bluetooth USB AirPods นะครับ เล่นได้หมดเลย หน้าจอเดิมแท้จาก Toyota แบบนี้ช่อง Air 2 ช่องนะครับ Air Auto นะครับ หน้าจอดิจิตอลนะ คอนโซลตรงกลางเนี่ยตกแต่งมาสวยงามนะครับ ผมมีที่วางแก้วให้ 2 จุดนะครับ เกียร์ CVT แบบขั้นบันไดนะครับ มีกล้องถอยมาให้นะฮะ นี่กล้องถอยเนี่ยมีเส้นบอกระยะชัดเจนนะพี่ๆดูนี่เส้นบอกระยะชัดเจนเลยนะครับ กล้องถอยใช้งานได้จริงไม่หลอกตานะฮะ เบรกมือเนี่ย เป็นเบรกมือแบบ manual พร้อมช่องชาร์จ outlet ชาร์จให้นะครับ มีที่วางแขนให้กระปุกกระปิกน่ารักนะครับ ก็จะกว้างแบบนี้เลยนะฮะด้านหลังนี่ประมาณนี้เลยรับรองคาทรงคาซีทใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยก็ ความปลอดภัยเนี่ยมีให้เช่นเดียวกัน มันเป็นรถที่ไม่ได้แรง แต่ว่าเป็นรถที่เน้นขับขี่ภายในเมืองไว้รถติดๆนี่ครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เพราะว่าปุ่ม A off เขาก็มีให้ดับเครื่องอัตโนมัตินะครับการลื่นการถลายล้อหมุนฟรีมีให้นะครับผมนี่ช่องเก็บบัตรมีให้ครบหมดแล้วนะครับเป็นรถอีโคคาร์ที่คุ้มค่าแล้วน่าใช้งานที่สุดนะครับ ผมบอกได้เลยว่า ออกรถวันนี้ไปนะครับ ประหยัดน้ำมันอีกยาวแน่นอนใช้ได้ยาวๆหลายปีเลยแล้วไมล์แค่ 38,000 เองนะครับ ราคาเต็ม 379,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 นะครับ ผ่อนถูกมากนะ นี่มีกระจกให้นะฮะ ไฟติดครบทุกดวงนะครับ นี่กระจกแต่งหน้าแต่งตามีให้นะ กระจกตัดแสงแบบแมนนวลนี่ แบบนี้เลยนะครับ กล้องบันทึกหน้าจอเนี่ยเดิมแท้เลยนะครับพี่ดินี่ดู กล้องบันทึกหน้าจอเดิมแท้จากศูนย์นะโตโยต้านะติดมาให้ด้วยคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูนะครับ ด้านหน้าตัวรถสักนิดนึงแล้วกันนะ ว่าห้องเครื่องเป็นไงนะครับ เงียบๆไหมหรือว่าเดิมแท้ไหมนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปดูกันเลยนะ มาแล้วนะครับอยู่กับหน้าห้องเครื่องของเขานะครับผม Toyota นะครับ Yaris 1.2 Ativ ตัว Mid นะครับใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Yaris ธรรมดานั่นแหละนะครับ VVTi E นะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะฮะหัวฉีดประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับคันนี้ฝาเครื่องเนี่ยพี่ๆดูนะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะครับแล้วก็ mark สีเดิมแท้โรงงานอยู่ครบหมดปกติเลยฝาหม้อน้ำนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเดิมแท้นะครับแบตเตอรี่เดิมแท้ติดศูนย์นะครับใช้ได้ยาวๆนะแล้วก็คอกรองอากาศกรองอากาศกล่องฟิวส์รีเลย์อยู่ครบนะครับ นี่ mark สีเดิมโรงงานนะครับโช้คเบ้าโช้คนะครับ รอยสปอตแบ็คอาร์ตต่างๆคานนะครับสวยงามมากนะ คันนี้นะครับ ไฟเดิมแท้ไทยโคโตะนะฮะคานหม้อน้ำคานอะไรต่างๆเนี่ยเดิมแท้เลยนะครับผมไฟเดิมแท้ไทยโคโตะคานทุกอย่างนะครับ กลมสวยเลยนะฮะสติ๊กเกอร์มกนะครับอยู่เดิมแท้ครบแน่นอนนะครับซีลยางนะครับเบ้าโช้คซุ้มโช้คฝั่งทั้งสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันนะฮะ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับกับ นี่เลยนะครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยขยับขันไขนะครับผมเดิมแท้โตโยต้ามีตาปั๊มมาให้นะ แผ่นกันความร้อนตึงๆแบบนี้นะครับรูระบายอากาศสติ๊กเกอร์นะครับกลมสวยนะครับดูได้เลยกลมสวยทุกรูนะฮะซีลยางนิ่มๆไม่แข็งนะครับผม พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ 0648436587 นะครับ ใครที่ชอบใครที่สนใจหารถอีโคคาร์ใช้สักคันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นตัวจบแน่นอนนะครับซื้อไปไม่ต้องเอาไปซ่อมแล้วนะครับซื้อไปขี่อย่างเดียวนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับหรือใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์นี้นะฮะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถอีโคคาร์ราคาประหยัดแบบนี้นะครับใครสนใจรีบโทรมาหาผมด่วนเลยนะฮะ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมใครอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม ใครชอบ รุ่นไหนนะครับพิมพ์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามานะฮะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ